วันนี้ไอก็เลยมาแบบ
หนาว
เป็นไงคะแบบ
หนาวมากในงาน
หนาวแบบ
คะ
เปิดต้นคริสต์มาส
ใช่ครับผมเราก็มาแบบหนาวๆเลยฮะวันนี้ครับผมแล้วก็มาพร้อมฝนนิดๆหน่อยๆครับผมเราทำให้มันมีความอบอ้าวเล็กๆถ้าเกิดมีแบบหยดติ๊งๆกันก็อย่าว่ากันแล้วนะวันนี้
วันนี้มีโชว์ด้วยมาร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมมาร้องเพลงมาเต้นได้มาทำอะไรมากมายในแบบลานเป็นคือเรียกว่าโชว์เนี้ยมันเป็นโชว์ที่พิเศษมากๆตรงที่ว่าเราได้ใช้ stage คือทั้งลานนี้เลยก็คือแบบทั้งงานที่เขาจัดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มมาจากข้างหน้าแล้ววิ่งไปจนถึงสุดแล้วก็เต้นเต้นเต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ อะไรนะฮะ
เป็นคนเดียวที่ใช้พื้นที่คุ้มมาก
พื้นที่คุ้มมากครับผมก็วันซ้อมก็มีลื่นมีอะไรกันไปนะครับผมมีก้นจ้ำเบ้ากันไปเจ็บเจ็บนิดหน่อยแต่ก็เพื่องานนะครับผมสนุกสนุกครับ
มีช่างภาพลื่น เมื่อกี้แอบมีช่างภาพลื่นตรงหน้าเรา
ใช่ครับผมเขามันก็คือมันเพิ่งฝนตกไปด้วยแหละครับผมแล้วเขาก็มาแบบพอเปิดโชว์ผมปุ๊บเขาล้มแบบมาอยู่ตรงหน้าผมเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบกล้อง
มันเป็นอีกมุมภาพหนึ่ง
ใช่แล้วกล้องมันก็ลงมาอยู่ตรงเท้าผมเลยผมก็ไม่รู้ว่า
แอบตกใจไหมคะ
แอบตกใจนิดนึงครับผมแต่ว่า ก็ยังดีเราก็ช่วยพี่เขาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไปแบบ the show must go on ก็เลยโอเคครับ
ก็ถือว่าต้องเชิญชวนแล้วแหละมันน่ามาเนาะ
ฝาก เพราะงานมันยิ่งใหญ่มาก
ใช่ครับผม ต้องฝากให้ทุกคนนะครับผมมานะครับผมที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะตอนนี้เขาก็จัดไว้แบบเต็มมากๆ มีทั้งอาหาร มีทั้งมุมถ่ายรูป มีแบบมีหลายโซนมากๆ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยก็คือเป็นแบบ main หลักเลยเนาะก็อยากจะฝากทุกคนให้เข้ามานะครับผมมาเล่นมาถ่ายรูปมาเนี่ยมาชมบรรยากาศที่ดีๆ ช่วงสิ้นปีนี้นะครับผมถ้าเกิดไม่มีที่ไหนไปก็รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ดีมากๆในการที่เราแบบมาชวนแบบเพื่อนๆหรือครอบครัวมาแบบเดินเล่นกันครับ
อ่ะพี่ขอเก็บพัดลมเสียงมันเข้าลูก
อ๋อขอโทษครับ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 
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปเป็นแขกรับเชิญ
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วหนูไปขึ้นคอนเสิร์ตกับ LANY
เลนี
เล่นี่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ที่ไปที่มาทำไมเราถึงได้
ใช่หลายคนว้าว
คือจริงๆผมอะรู้แบบไม่กี่วันก่อนหน้า2 ถึง 3 วันก่อนหน้าเลยผมแล้วผมก็ช็อกมากเพราะว่าจริงๆจริงๆคือตอนแรกเขามาแล้วเหมือนด้วยทัวร์ของเขาอะครับผมเขาจะมีช่วงเป็นช่วงของแขกรับเชิญอยู่แล้วที่เขาอยากจะเชิญแบบคนของประเทศนู้นประเทศนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเหมือนเขาก็พยายามหาอยู่จนแต่ว่ามีพี่ที่ก็เคยแบบที่อยู่นาดาวด้วยกันเนี่ยแหละครับผมเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบมากเขาแล้วเขาก็รู้จักกับทางพี่ๆที่ Universal Thailand ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบบอกว่าเนี่ยไอชอบมากอยากลองดูแล้วจริงๆผมมาเคยสัมภาษณ์เขาตอนที่เขาปล่อยอัลบั้มไอเพลงนี้ ผมมาเคยเป็นคนที่เหมือนไปสัมภาษณ์เขาผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาเคยเหมือนพูดเกริ่นไว้ว่าเอ้ยถ้างั้น you ก็รอบหน้า I มาเมืองไทยเดี๋ยว you มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วเขาชวนมาจริง
ได้เขาจำได้
อ๋อเขาจำได้
ๆ ผมไม่ได้ถามว่าเขาจำได้หรือเปล่าผมลืมแต่ว่า
อ๋อ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นอ่ะ
เออแต่ว่าแบบแต่เราดีใจไปแล้วเราแบบเอ้ยเขาแบบชวนเราขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็มีแฟนคลับแคปไอ้วิดีโอนั้นที่เขาชวนผมแล้วก็แบบสุดท้ายผมได้ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบ เออแล้วเขาน่ารักมากเลยฮะเขาแบบ
แสดงว่าเรามีเวลาเตรียมตัวน้อย มากกับการขึ้นโชว์
น้อยแบบค่อนประมาณ2-3วันนะผม มารู้ก่อนหน้าประมาณนั้น ซึ่งก็ช็อกแบบผมกรี๊ดอยู่นี่ <laughs> กรี๊ดแบบอ้า ไม่บ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่
เห็นมีกอดทักทายกันด้วยตอนแบบว่าร้องเสร็จหลังเวทีกอดทักทายกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ใช่ใช่ใช่คือจริงๆ มันจะมีรอบก่อนหน้าก่อนหน้าเป็นรอบ sound check ครับผมก็คือเป็นรอบแรกที่เราเจอกัน รอบนั้นนะเป็นรอบที่ผมที่ทุกๆคนไม่ได้เห็น แต่ผมคือสั่นที่สุดเท่าที่เคยสั่นมาแล้วเพราะว่ามันเป็นรอบแรกที่เราเจอกับเขาตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เดินไปแล้วแบบ Hello <laughs> thank you for แบบเชิญมาขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราผ่านรอบนั้นไปได้มันเหมือนว่าเราเคยเจอเขาไปแล้ว เราก็เลยเหมือนพอขึ้นมันก็เลยสนิทกันได้มากขึ้นแล้ว พอเสร็จผมก็ไปยืนรอเขาแล้วก็แบบ ขอบคุณที่เชิญขึ้นมาด้วยกันเลย
อย่างนี้การร่วมงานอย่างนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ในฐานะ
เพื่อที่จะต้องแบบไปกับเขาได้
โอ้ผมคือตอนนั้นผมขึ้นไปร้องเพลงเดียวครับผมก็เลยซ้อมแค่ผมก็เลยฟังแค่เพลงนั้นอะแล้วก็ซ้อมแค่เพลงนั้นอะอยู่เพลงเดียวแบบย้ำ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 ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมันก็คือเหมือนแค่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วครับผมไม่ได้อะไรมากกว่านั้น เพราะว่าจริงๆจริงๆเราขึ้นไปมันก็เป็นเหมือน guest ที่แบบเป็นแขกรับเชิญเขาไม่แบบมันไม่ใช่โชว์เราเราก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรมากแค่แบบขึ้นไปร่วมแจมท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
พอโชว์เสร็จแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ดีนะครับผมเขาก็เดินลงมาก่อนแต่ว่าเขาต้องออกเลย เพราะว่าเหมือนว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบเอ้ย เขาบอกว่า you're a natural เขินเลยเขินเลยเขินเลย
อนาคตจะได้แบบร่วมงาน next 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 อีกป่ะคะ
ก็หวังว่าครับผมถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าเขาชวนมาอีกก็อยากครับผมชอบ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 แบบชอบอยู่แล้วเราฟังเพลงเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในฐานะศิลปินที่แบบ เนาะเราก็ศิลปินได้ขึ้นโชว์กับศิลปินที่เราปลื้มอย่างเงี้ย มันแบบ
มันเป็นยังไงบ้าง fulfill ไหม
มันไม่คือแบบมันเกินไม่ผมไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่า หนึ่งอย่างคือเราชอบเขามาก แต่ว่ามันไม่เคยเป็นเหมือนแบบเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราปกติเราจะมีแบบเอ้ยเราอยากออกเพลงเราอยากขึ้นคอนเสิร์ตเราอยากทำนู่นทำนี่เรามีเป้าหมายแต่แบบ อันนี้มันเป็นเหมือนของแถมที่ดีมากๆหนึ่งอย่างแล้วเราก็เราไม่รู้เราจะรู้สึกยังไงเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ขอบคุณทุกๆอย่างเรารู้สึกแบบ grateful appreciate มากๆครับผมก็เออ
หนึ่งฝันที่เป็นจริงแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนรุ่งทางด้านเพลงไปเลยเป็นแบบ artist singer song
หมายถึงผมอะฮะ
ใช่ดวงรุ่งทางด้านนี้
ใช่ อ๋อก็จริงคือจริงๆมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำมาอยู่แล้วอะครับผมว่าเราทำงานแสดงมาเยอะมากๆแต่จริงๆแล้วเรามี passion ด้านนี้ที่แรงแบบที่สูงมากเหมือนกันด้านดนตรีเพราะจริงๆผมจุดเริ่มต้นของผมเลยคือผมเป็น มือกีตาร์เล่นเล่นเล่นกีตาร์กับแจ็คกี้อะครับผมแจ็คกี้9 by 9 ใช่ใช่คือจุดเริ่มต้นผมเลยผมมีวงผมชอบดนตรี
เป็นนักดนตรี
มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยมี passion ทางด้านการแสดงแล้วพอเราได้มาอยู่ตรงเนี้ยเราได้ทำงานแสดงเยอะ
อ่ะ
เรารู้สึกว่าเราก็อยากทำแบบไอ้ part ดนตรีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออเพราะว่าจริงๆมันเป็นจุดแบบจุดที่เราชอบอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ค่ะ อ่ะปีใหม่มีแบบแผนพาครอบครัวหรือคนพิเศษไปเที่ยวไหมเอ่ย
มี plan ไปไหนคะ
มีก็น่าแต่ปีนี้น่าจะไปไม่ไกลมากครับผมไปทะเลไปอยู่เกาะกันครับผมก็ประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรจริงๆจริงๆเพิ่ง plan จบเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออเพิ่งนั่งคิดกันได้ว่าจะไปไหนดี แล้วก็มีเหมือนเพื่อนคุณแม่กับ ลูกเขาที่สนิทกับผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เขาจะไปกันอยู่แล้วก็เลยอ่ะเราไปจอยทริปเขาเพราะว่าตอนแรกแบบไม่รู้ว่าเราจะมีงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเคลียร์มันโล่งปุ๊บเราก็เลยแบบอ่ะจัดเรียบร้อยเลยครับ
คนพิเศษ สาวแฟนไปด้วยไหมคะ
ครับผม ไปด้วยครับผมไปด้วยครับผมก็ไปกับทั้งครอบครัวแล้วก็มีอลิสไปด้วยครับผมใช่
เขาสนิทกับแม่มากเลยเนาะ
ใช่ใช่แบบบางคนจะชอบคิดว่าเขาเป็นเหมือนแบบเป็นลูกสาวคุณแม่เพราะว่าแบบมันมีความเหมือนมีความแบบลูกครึ่งลูกครึ่งฝรั่งแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพี่สาว อ่า
ไม่แต่พี่ว่าแม่ไอ้อะเด็ก
ครับผม
แม่ไอเด็ก
ใช่เหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งอะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เพราะคือจริงๆหลังๆผมรู้สึกว่าผมไปเที่ยวกับแม่ผมสู้แม่ไม่ได้อะแบบแม่แบบบางทีเราแบบเอ้ยเราแบบไม่ไหวแล้วอะเราตายแล้วอะแม่ยังแบบ
มีแซวเขามามีแซวแม่มาว่าแม่เอาพลัง
วู้ ฮู้
energy มาจากไหน
เออผมบางทีผมคิดเหมือนกันแต่ว่าเราก็ปล่อยเขา happy ไปแบบเพราะว่าเราก็ทำทุกอย่างนี้เพื่อเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาฮิตเทรนด์แบบคุณแม่ยังสาวอะไรเงี้ยคือแบบคุณแม่แบบเฟี้ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างแม่เราก็แบบเออดูเฟี้ยวดูวัยรุ่นน่ะ
เอ่ ม ก็ไม่รู้เลยผมรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่เขาเป็นมานานแล้วเราเลยอาจจะชินแบบนี้ไปแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แปลกเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับหลายๆคนเวลาแบบเวลาเห็นผมไปเที่ยวกับแม่พวกผมอาจจะไปเที่ยวกับแม่บ่อยซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากสำหรับคนรอบตัวผมนะแบบอย่างเจเลอร์ยังถามเลยว่าแบบอยู่ยังเที่ยวกับแม่อยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นจริงๆว่าผมเที่ยวกับแม่อยู่เลยทุกวันนี้แล้วก็เที่ยวกับแม่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนชมว่าแม่เด็กแม่ว่าไงบ้างคะแบบเขินหรืออะไรไหม
แม่จะบอกว่าไม่ใช่ พี่สาว
อ๋อ ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่แม่บอกว่าแม่เด็กอะไรไม่ใช่นี่พี่สาวหรือว่าบางวันบอกว่าแบบนี่นี่นี่คือแฟน
แล้วพี่สาว อ๋อ
นี่เออเราอะมาแบบควงแฟนมาวันนี้
แม่เคลมตัวเองเป็นแฟนไอ
ใช่ใช่อย่างนั้นเออผมก็งงๆเหมือนกันว่ามันได้เหรอแม่มันอย่างนี้มันอย่างนี้ มันแปลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
แม่ว่าได้
แม่ว่าได
แม่ว่าได้ไอ้ก็ต้องว่าได้ลูก
้ เออลูกก็หล่อ
ผมก็ ผมก็โอเคได้ได้ก็ได้ฮะ